เผยภาพคอนเซปต์ realme 9 Pro Plus โชว์กล้องหลัง 3 ตัวไซส์ใหญ่ คาดใช้ชิป Dimensity 920 อาจเปิดตัวเดือนกุมภาพันธ์นี้ ล่าสุดได้มีรายงานว่าทาง realme อาจจะเปิดตัวสมาร์ทโฟน 9 ซีรีส์ถึง 4 รุ่นเร็วๆนี้ครับ ที่มีทั้ง realme 9 realme 9i realme 9 Pro และ realme 9 Pro Plus ซึ่งก่อนหน้านี้ realme 9 Pro Plus ได้ผ่านการรับรองจากทางหน่วยงานแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการทำภาพคอนเซปต์ render ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ออกมาแล้วครับ โดยภาพ render ที่ว่านี้ทำขึ้นโดย Yash Purohit ที่ได้อ้างอิงจากภาพแบบแปลนดีไซน์ที่เผยออกมาครับ โดยมีกล้องหลัง 3 ตัวขนาดใหญ่ ที่มีการจัดเรียงคล้ายกับกล้องของ iPhone 13 Pro ส่วนด้านหน้าของจอเป็นจอไร้ขอบ เจาะรูกล้องหน้าที่ขอบบนของจอ มีปุ่ม power กับปุ่มปรับระดับเสียงอยู่ที่ด้านขวา นอกจากนี้ครับ ยังมีข้อมูลอีกว่า realme 9 Pro กับ realme 9 Pro Plus จะเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์นี้ โดยจะเปิดตัวในกลุ่มประเทศยุโรปก่อน และอาจจะใช้ชิป Dimensity 810 กับ Dimensity 920 ส่วนสเปคที่เหลือยังไม่มีข้อมูลเผยมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ